สวัสดีครับ ผมปิงจากร้าน Hiroya Catering นะครับ จุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้นะครับ ก็คือจากเดิมที่บ้านผมเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่น เพื่อขายตามโรงแรมกับร้านอาหารอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็เล็งเห็นว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำให้กับ end user ใช้ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของธุรกิจตัวนี้ก็คือผมแตกลายสินแตกลายการทำการค้าจากเดิมที่ขายส่งโรงแรมขายส่งตามร้านอาหารออกมาทำเป็น catering ตามงานแต่งต่างๆหรือว่าอีเวนต์ต่างๆครับ ทำไมคู่บ่าวสาวถึงเลือกที่จะ เสริม catering เพิ่มเติมในงานแต่งนะครับ สำหรับผมเหตุผลที่เสริม catering เนี่ยเนื่องจากทางโรงแรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารนานาชาติซึ่งอาหารนานาชาติเนี่ยก็จะไม่ได้เจาะลึกลงไปในอาหารของแต่ละชาตินั้นๆมากเท่าไหร่ สำหรับตัวคู่บ่าวสาวเนี่ยบางท่านก็อาจจะชื่นชอบอาหารประเภทนี้เป็นพิเศษประเภทนี้เป็นพิเศษซึ่ง งานแต่งเนี่ยก็ต้องตามใจคู่บ่าวสาวแล้วครับเขาอยากจะเพิ่มเติมอะไรให้มันดู special ตรงนี้ก็ จะเพิ่มได้แล้วก็แขกในงานก็จะ happy กับอาหารที่เพิ่มเติมมากขึ้นด้วย เหตุผลที่อาหารญี่ปุ่นเป็นที่นิยมในงานแต่งงานนะครับ ตัวผมเองนะครับคิดว่า คนไทยเนี่ยนิยมทานอาหารญี่ปุ่นกันอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคืออาหารญี่ปุ่นเนี่ย ช่วยยกระดับ งานแต่งงานให้ดูดีขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วกันนะครับจะพูดอย่างนี้ก็ได้ ส่วนอาหารญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ คู่บ่าวสาวก็จะนิยมในงานของค็อกเทลเพราะว่างานค็อกเทลเนี่ย ผู้มาร่วมงานเนี่ยก็จะยืนรับประทานกันซึ่งถ้าเกิดเป็นข้าว หรือเป็นก๋วยเตี๋ยวอาจจะ ทานได้ไม่ค่อยสะดวกแต่ในขณะที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเนี่ย แค่ใช้ตะเกียบมือนึงถือจานมือนึงก็สามารถทานซาซิมิทานซูชิได้แล้วก็ อาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะทำอาหารที่ค่อนข้างพอดีคำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่ยืนทานเนี่ยก็จะสามารถทานได้ง่ายครับ ในเมื่อร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับมีมากมายในประเทศไทยทำไมคู่บ่าวสาวถึงเลือก Hiroya Catering เหตุผลหลักเลยก็คือเราเนี่ยครับเป็นผู้นำเข้าวัตถุดิบโดยตรง เราเปิดบริษัทนำเข้าวัตถุดิบมาเพื่อจัดจำหน่ายในประเทศเนี่ย ร่วมสิบกว่าปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ในราคาที่เท่ากันเนี่ย เราสามารถ ให้ปริมาณอาหารที่มากกว่าเจ้าอื่นได้ นะครับรวมถึง ทางบริษัทเองก็มีเชฟ ที่เป็นเชฟมาจากโรงแรม ในการที่จะคุมเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพรวมถึง ปรุงซอสต่างๆเพื่อให้แตกต่างกับเจ้าอื่นๆในตลาดนะครับอย่างเช่นตัวโชยุเราก็ทำเองตัวซอสราดต่างๆซอสเทอริหรือว่า ซอสที่ไว้ราดปลาไหลทางเราก็เป็นคนจัดเตรียมเองทุกขั้นตอนครับรับประกันได้ว่าอาหารของเราเนี่ยอร่อย ดีกว่าเจ้าอื่นไหมอันนี้ต้องให้ลูกค้าพิสูจน์เองแต่คุ้มค่า ตามราคาและก็ปริมาณแน่นอนครับ สำหรับแพ็กเกจที่เรามีนะครับเราจะมีอยู่ทั้งหมดสองแพ็กเกจแพ็กเกจแรกคือแพ็กเกจ Standard ซึ่งแพ็กเกจ Standard เนี่ยก็จะมีตัวฮามาจิมีแซลมอนมีทูน่ามี ซาบะเป็นหลักในการที่จะเอามาทำนะครับส่วนเซตที่สองเนี่ยเราเรียกเซตนี้ว่าเซต วี ไอ พี ซึ่งเซต วี ไอ พี เนี่ยก็จะมีเพิ่มตัวฟัวกามาตัวเอ็งกาวะเข้ามาแต่ว่าในเซต วี ไอ พี เนี่ย ก็ยังสามารถทานเซตของ Standard ได้ด้วยนะครับ อาหารของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามหมวด หมวดแรกก็คือหมวด appetizer appetizer มีอะไรบ้าง appetizer ก็จะมีพวกยำต่างๆเช่นยำสาหร่ายยำแซลมอนยำแมงกะพรุนนะครับส่วนซูชิเราก็มีหลากหลายหน้ามากเลยหมวดที่สามหมวดสุดท้ายก็จะเป็นหมวดซาซิมิซึ่งเราจะแบ่งเป็นสามหมวด ลูกค้าก็สามารถทานได้หลากหลายมากขึ้นครับ ทั้งเซต Standard และก็ วี ไอ พี ก็จะมีทั้งสามหมวดเช่นกัน ถ้าทางคู่บ่าวสาวนะครับต้องการให้ Hiroya Catering เนี่ยไปออกงานทางคู่บ่าวสาวจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือถ้าคู่บ่าวสาวได้สถานที่มาแล้ว คู่บ่าวสาวก็ต้องแจ้งเราเกี่ยวกับเรื่องจำนวนแขกด้วยครับว่า แขกปริมาณกี่ท่านที่จะเข้าร่วมงานรวมถึง ปริมาณการเสิร์ฟต่อหนึ่งท่านว่าอยากจะได้กี่พอชั่นนะครับทางเราจะได้เตรียมวัตถุดิบไปเพื่อให้เพียงพอต่อแขก ตามที่คู่บ่าวสาวต้องการนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นเรื่องของเวลา เวลาเนี่ยทางคู่บ่าวสาวต้องการให้เราเสิร์ฟในช่วงของช่วงพิธีการหรือว่า พิธีการบวก after party ด้วยอันนี้ทางบ่าวสาวก็ต้องแจ้งกับทางเราและเราจะได้เตรียม ของไปให้พร้อมนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากให้กับคู่บ่าวสาวนะครับก็คืองานแต่งงานเนี่ยเป็นงานที่สำคัญนะครับ มันมีแค่ครั้งเดียวอยากจะให้คู่บ่าวสาวใส่ใจรายละเอียดของงานรวมถึงใส่ใจ แขกที่มาร่วมงานด้วยครับ หนึ่งในวิธีการใส่ใจก็คือการเลือกอาหารที่มีคุณภาพให้กับแขกในงานนะครับยังไงก็ฝากร้าน Hiroya Catering ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคู่บ่าวสาวด้วยนะครับ ยังไงเราจะพยายามเต็มที่ที่จะจัดงานออกมาให้ดีที่สุดอย่างสุดความสามารถเลยครับหากท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อ ตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ